Hi สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของเต้ยกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเต้ยก็จะมาแจก planner นะคะ แล้วก็มาแนะนำ Application ให้กับเพื่อนๆกันเนาะเนื่องจากว่าใกล้จะสิ้นปี สองพันยี่สิบ แล้วนะคะ แล้วก็จะเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะเอา planner นะคะมาฝากทุกคนเพื่อให้ทุกคนไปวางแผนชีวิตแบบคร่าวๆตัวเองในปีหน้านะคะก็ถือว่าเป็นของขวัญชิ้นแรกนะคะ ที่เต้ยได้ทำฝาก Subscribe ทุกคนนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยไปดาวน์โหลดแล้วก็เอาไปใช้กันนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นของขวัญที่ไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็ไม่สามารถจับต้องได้นะคะ แต่ว่าเต้ยก็ตั้งใจทำมากๆเลย เพราะว่าเป็น planner ชิ้นแรกเลยนะ ที่เต้ยเนี่ยทำเป็นแบบ hyperlink นะคะ สามารถกดเปลี่ยนหน้าได้เนาะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะคะอ๋อแล้วเราก็มีกิจกรรมมาแอบบอกทุกคนด้วยนะคะว่าปีหน้านะคะ ถ้าเต้ยครบ ห้าพัน Subscribe นะคะ เต้ยก็จะมีของขวัญมาแจกทุกคนนะคะ ห้า รางวัลด้วยกันเนาะ ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็มาร่วมกิจกรรมกันนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดู planner แล้วก็ Application ที่เต้ยเอามาฝากทุกคนในวันนี้กันนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวแบบคร่าวๆให้ดูเนาะว่าเต้ยเนี่ยปัก hyperlink ตรงไหนบ้างนะคะ เวลาทุกคนโหลดไปใช้แล้วเนี่ยจะได้ไม่งงกันนะคะ แล้วก็ Application ที่เอามาฝากในวันนี้จะเป็นแอปอะไรนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะสำหรับ planner ที่เต้ยเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด หน้าด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมีทั้ง Monthly Weekly Habit Tracker Mood Tracker แล้วก็ Sticker Note นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าแรกของ planner ของเรานะคะ เป็นหน้าปกเนาะ อันนี้ก็สามารถเขียนชื่อตัวเองลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็ปุ่ม Start ตรงนี้เต้ยก็ปัก Hyperlink ไว้เนาะ สามารถกดได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะ จะเป็นช่องทางการติดต่อของตัวเอง ก็จะมีทั้ง ไอ จี แล้วก็ YouTube Facebook Fanpage นะคะ เวลาทุกคนมีข้อสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถกดลิงก์ตรงนี้ได้เลยเนาะ ไม่ต้องออกจากหน้านี้ไปก็ได้นะคะ กดตรงนี้ได้เลยนะคะ หน้าที่สองนะคะ ก็จะเป็นมันนะคะ ก็คือหน้ารวมของเดือนทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นเดือนทั้งหมดนะคะ สามารถกดได้เหมือนกันเลย เพราะว่าเต้ยก็ปัก hyperlink ไว้ทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นรายชื่อที่เราต้องการที่จะไปหน้านั้นๆนะคะ ก็จะมีทั้ง Monthly Weekly ที่เต้ยได้บอกไปก่อนหน้านี้นะคะ อันนี้ก็สามารถกดได้หมดเลยเหมือนกันนะคะ ต่อมาเราจะมาดูหน้ามันนะคะ ด้านบนนี้นะคะ ก็จะเป็นการเปลี่ยนของเดือนนะคะอ่ะไม่ว่าเราจะเปลี่ยนไปหน้าไหนนะคะ มันก็สามารถกดได้หมดเลยนะคะ ด้านข้างนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็สามารถกดได้ มันก็จะมี weekly month นะคะ habit tracker mood tracker อันนี้ก็สามารถกดเปลี่ยนได้เหมือนกันนะคะ แบบนี้เลยเนาะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็น sticker note นะคะ หน้า sticker note เนี่ยเต้ก็จะเอาไว้ให้ทุกคนเนี่ยเก็บสติกเกอร์ต่างๆนะคะ มาดูหน้า Weekly ค่ะ ส่วนหน้า Weekly ก็เหมือนกัน แถบด้านบนมีให้เหมือนกัน ด้านข้างมีให้เหมือนกัน แล้วก็สติกเกอร์โน้ตก็อยู่ตรงนี้นะคะ ที่จะเพิ่มเข้ามาก็คือมีตัวเลขตรงนี้นะคะ ตัวเลขตรงนี้ก็คือการเปลี่ยนหน้าของ Weekly เฉพาะของ Weekly นะคะ ถ้าเปลี่ยนเดือนก็คือด้านบน ถ้าเปลี่ยนหน้า Weekly ก็ด้านล่างตรงนี้นะคะ Weekly เนี่ยเต้ก็ให้มา สิบสอง หน้าเหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็สามารถเปลี่ยนหน้าตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อมาก็ Habit Tracker นะคะ ก็ให้มา สิบสอง หน้าเหมือนกันนะคะ แล้วก็ สามสิบเอ็ด วันนะคะ ตรงนี้กดเปลี่ยนหน้าเหมือนเดิม เปลี่ยนหน้าเดือนนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ กดเปลี่ยนหน้าเฉพาะของ Habit Tracker นะคะ อ่ะ ก็จะมีทั้งหมด สิบสอง เดือนนะคะ ส่วนตรงนี้ก็กดได้นะคะ เป็นสติกเกอร์นะคะ อ่ะ ด้านข้างนี่ก็กดได้เหมือนกันเนาะ ต่อมาก็เป็น Mood Tracker นะคะ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเหมือนกันทุกอย่างเลย ด้านบน ด้านข้าง นะคะ แล้วก็สติกเกอร์ก็กดตรงนี้นะคะสำหรับ planner ที่เต้ยมาฝากทุกคนก็จะประมาณนั้นนะคะ ต่อมาก็จะเป็นการรีวิว Application นะคะ ก็คือ Application ที่มีชื่อว่า Xodo นั่นเองค่ะ แน่นอนว่าถ้าใครที่ใช้ iOS นะคะ แล้วก็มีแอป Good Note อยู่แล้วเนี่ย ก็ง่ายเลยนะคะ ดาวน์โหลดไปก็เปิดในแอป Good Note ได้เลย แต่ว่าถ้าใครที่ใช้ iOS นะคะ แล้วก็ Android เนี่ย แล้วไม่มีแอป Good Note ในเครื่องนะคะ ก็เหมาะเลยที่จะดาวน์โหลดแอปนี้เข้าไปไว้ในเครื่องนะคะ เพราะว่าเขาเป็นแอปที่ดาวน์โหลดฟรีนะคะ แล้วก็ใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะคะ เพราะฉะนั้น ก็ไปดูกันเลยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเต้จะมาพูดถึงเครื่องมือแบบคร่าวๆนะคะ ให้ทุกคนฟังกันเนาะ ในส่วนที่มันเจาะลึกลงไปเดี๋ยวขอเป็นคลิปแยกก็แล้วกันนะคะ หลังจากที่เราดาวน์โหลดแอป Xodo เข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็เปิด Planner เข้ามาแล้วเนี่ย มันก็จะมาอยู่ในหน้าตาแบบนี้นะคะของแอปเนาะ วันนี้เต้จะใช้เป็น iPad Review นะคะ เพราะว่าเต้ใช้โทรศัพท์มือถือในการถ่ายวิดีโอนะคะ สำหรับใครที่ใช้ Android แล้วกลัวว่ามันจะไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยไม่ต้องกังวลเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเต้จะมาอธิบายเครื่องมือที่ใช้ใน Android ได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูไปพร้อมๆกันเลยเนาะสำหรับใครที่ไม่มีปากกานะคะ ก็จะเข้ามาอยู่ในเครื่องมือนี้เลยนะคะ ก็คือการเพิ่มเทคนั่นเองนะคะ แต่ว่าการเพิ่มเทคเนี่ยเขาก็จะมีข้อจำกัดของเขานิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะ เพิ่มฟอนต์นอกเข้ามาในแอปของเขาได้ เพราะฉะนั้นเขาก็จะสามารถใช้แค่ฟอนต์ปกติได้นะคะ พอเราเลือกการเพิ่มเทคแล้วนะคะ เราก็สามารถพิมพ์ข้อความต่างๆลงไปได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะเปลี่ยนสีก็มาเลือกตรงมุมนี้ได้เลยนะคะ มันสามารถเปลี่ยนสีได้เนาะ สีของเขาก็มีให้เราเลือกค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เนาะ แบบนี้นะคะ สีอ่อนสีเข้มไล่ตามลำดับไปเลยนะคะ แล้วก็เพิ่มความหนาของตัวหนังสือได้นะคะ เพิ่มไซส์นะคะ ให้มันใหญ่มันเล็กได้ เพิ่มความเข้มของสีตัวหนังสือได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของเราเลย ต่อมาก็จะเป็นตัวข้อความอันนี้นะคะ ก็คือการเป็นเหมือนมันเป็นโน้ตนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะ mark หรือว่าเขียนตัวย่อลงไปเนี่ย เราสามารถเพิ่มเป็นโน้ตเนี่ย เพื่อจะไปขยายข้อความต่างๆในนั้นได้นะคะ อย่างสมมติว่าถ้าเต้ยเขียนอะไรสักอย่างลงไปนะคะ แล้วเต้ยอยากจะเพิ่ม นี่มันก็จะให้เราเขียนความหมายลงไปในโน้ตนะคะ มันก็เหมือน sticky note ที่เราเอามาแปะไว้อะค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นสองเครื่องมือนี้นะคะ ก็เป็นการขีดเส้นใต้ของคำที่เราต้องการที่จะเน้นนะคะ อันที่สามอันนี้จะเป็นการฆ่า การขีดฆ่าข้อความที่เราไม่ต้องการนะคะ ส่วนเครื่องมือนี้เป็นเครื่องมือย้ายข้อความค่ะ อย่างเช่นว่าเต้ยจะย้ายตัวนี้ให้มาอยู่มุมนี้ เราก็สามารถเลือกเครื่องมือนี้ได้เลย ต่อมานะคะ เราก็จะมาดูเครื่องมือการวาดกันนะคะ เครื่องมือการวาดเนี่ยก็จะมีให้เราเลือกรูปทรงต่างๆเนาะ ถ้าเราต้องการที่จะวาดสี่เหลี่ยมเงี้ย เราก็สามารถเลือกเครื่องมือนี้ได้นะคะ มันสามารถเป็นวาดเป็นรูปวงกลม วาดเป็นรูปสี่เหลี่ยม วาดเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ หรือแม้กระทั่งการวาดรูปทรงต่างๆนะคะ อันเนี้ยสามารถเลือกโหมดนี้ได้เลย เส้นตรง ลูกศร หรือว่าเส้นที่มันเป็นยึกยือยึกยืออะไรเงี้ยนะคะ ได้หมดเลยตามรูปทรงของเราเนาะ แล้วก็มียางลบนะคะ ยางลบเนี่ยก็สามารถลบต่างๆที่เราเขียนต่างๆนี้ได้นะคะ ก็จะเป็นยางลบเนาะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการเพิ่มรูปภาพนะคะ รูปภาพเนี้ยอยากจะบอกทริคนิดนึงนะคะว่าถ้าเราเพิ่มมาในรูปภาพเดี่ยวๆเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าแอปเนี้ยค่ะไม่สามารถที่จะ crop ภาพเป็น freehand ได้นะสำหรับใครที่เพิ่มรูปภาพเข้ามาเป็นรูปภาพเดี่ยวๆแบบนี้นะคะ อืม ก็คิดว่าถ้าเป็นรูปเดี่ยวๆอย่างเงี้ยน่าจะโอเคกว่า แต่ถ้าเป็นรูปภาพเป็นกลุ่มนะคะ แบบนี้ และถ้าเราจะ crop นะคะ มันจะไปติด ถ้ามันเป็นรูปภาพที่ติดติดกันเนี่ย มันจะไปติดอันอื่นด้วยนะ เห็นไหม มันจะไปติดไอ้ตรงเป็นดอกไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยคิดว่ามันไม่น่าจะเหมาะกับรูปภาพที่เป็นกลุ่มนะ แต่ถ้าใครจะเพิ่มสติกเกอร์เข้ามาอย่างเงี้ย ก็คิดว่าใช้เป็นรูปภาพเดี่ยวเนี่ยน่าจะ work กว่านะคะ อืมส่วนเครื่องมือนี้เต้ยคิดว่าเราน่าจะไม่ได้ใช้กันนะคะ ต่อมาก็จะเป็นเครื่องมืออันสุดท้ายก็คือ pen นะคะ ก็คือการเขียนนั่นเอง มันจะมีให้เราเลือกหลายแบบเลย ปากกา นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ปากกาก็จะเป็นเหมือนที่รีวิวมาเลย สามารถเขียนได้ ปรับสีได้ ปกติ แต่ว่าในเครื่องมือที่มันเพิ่มเข้ามาก็คือการไฮไลท์นั่นเองนะคะ นี่ ส่วนอันสุดท้ายก็เป็นการย้ายเหมือนเดิมเนาะ ถ้าเราอยากจะย้ายไฮไลท์เนี่ย มันก็ย้ายได้ปกติเหมือนกันนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ส่วนใครที่บอกว่าแล้วมันกด hyperlink ได้จริงหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวเต้จะกดให้ดูนะคะ อันนี้เป็นหน้าแรก แล้วเต้ยจะกดมาเห็นไหมมันกดได้นะคะ อ่าอย่างเต้ยจะไป weekly ก็แล้วกัน นี่มันก็จะเด้งมาอย่างนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวเต้ยจะไปหน้าของเดือน มันก็กดได้เหมือนกันนะคะ มันเหมือนเดิมก็ไปได้นะคะ แล้วก็ ปิด planner ไป แบบนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว planner แล้วก็ Application ของเราในวันนี้นะคะ ทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปดาวน์โหลดแล้วก็เอามาใช้กันนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะ ช่วงนี้ก็โควิดกำลังระบาดทุกคนก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ จะไปเที่ยวที่ไหนก็ดูแลตัวเองดีๆนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ หวังว่าปีหน้าเราจะได้มีคลิปดีๆนะคะ ปล่อยมาให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ